ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงงานนี้โค้ชซิโก้โผล่มีชื่อแคนดิเดตนั่งกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้เลยนะ โดยงานนี้เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเผยเรื่องของกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมีแคนดิเดตหลายรายแย้มมีอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่อาจควบทั้งสองชุดรวมถึงโค้ชซิโก้ในครั้งนี้กันอีกด้วยซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะได้มีการประชุมสภากรรมการครั้งที่เก้าวันที่ที่ห้าสิงหาคมก็คือวันนี้นะฮะณห้องประชุมชั้นสองอาคาร เอฟ เอ Thailand การประชุมในครั้งนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้ดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนนี้ และก็เป็นประธานการประชุมโดยมีวาระสำคัญหลายประการเพื่อจะแจ้งให้ทราบและลงมติร่วมกันในครั้งนี้โดยทางด้านของหลังจากที่นะฮะเสร็จสิ้นการประชุมทางด้านของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนโฆษกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยและก็แถลงข่าวพร้อมกับสื่อมวลชนว่าประเด็นแรกขอชี้แจงเรื่องของการคัดเลือกนะฮะเจ้าภาพฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบว่าทำไมส่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ไป ตรงเพียงแค่จังหวัดสงขลาทางนี้เพราะเราทราบดีอยู่แล้วจังหวัดเชียงใหม่มีทางด้านของคุณสมบัติครบถ้วนเพราะเคยจัดการแข่งขันมาแล้วรู้แล้วสภาพสนามเป็นแบบไหนสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นอย่างไรส่วนที่จังหวัดเชียงรายที่ไม่ผ่านเกณฑ์เป็นเพราะว่าการจัดการเราให้สิทธิ์ฝ่ายจัดการเป็นคนกำหนดทั้งหมดสมาคมแค่ติดต่อทีมต่างประเทศและก็การถ่ายทอดสดในครั้งนี้เท่านั้นเองการให้สิทธินั้นหมายถึงการดำเนินการทุกอย่างอย่างจากทางด้านของจังหวัดจังหวัดนั้นเป็นผู้ดำเนินการทั้งเองทั้งหมดอันนี้เชียงรายอาจจะเข้าใจผิดว่าขอสิทธิ์จัดจากทางด้านของสมาคมแต่ตามจริงแล้วคือสมาคมให้สิทธิ์กับจังหวัดจังหวัดนั้นจัดการทั้งหมดยกเว้นเรื่องของการติดต่อทีมและก็ถ่ายทอดสดที่สมาคมจะจัดการจึงขอเรียนเอาไว้ในครั้งนี้โดยประเด็นต่อมาเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีก ยู ยี่สิบสาม ปีจะจัดแข่งขันเดือนกันยายนถึงธันวาคมจะจัดนะฮะการแข่งขันทุกสัปดาห์ในวันพุธตอนนี้มีทั้งหมดเก้าสโมสรร่วมแข่งขันแบบเย่าเยือนซึ่งทางสมาคมผมและฝ่ายเทคนิคส่งทีมสเกาไปดูทุกทีมเลยเพื่อจะคัดเลือกตัวผู้เล่นที่มีฟอร์มที่ดีเตรียมจะเข้าแคมป์ไว้เล่นซีเกมในบ้านของเราในปีหน้าเราจะได้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันในครั้งนี้ส่วนเดอะตุ๊กนะฮะโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลยังกล่าวต่อไปอีกนะว่าเรื่องของการปรับโปรแกรมการแข่งขันที่อาจจะต้องมีการขยับขับเปลี่ยนหรือไม่หลังจากที่มีกระแสข่าวนะว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ วางแผนที่จะเลื่อนโปรแกรมฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่ ยี่สิบสี่ นัดเปิดสนามจากเดิมในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เป็นวันที่ เก้า ธันวาคมนั้น ขณะที่โปรแกรมนัดชิงชนะเลิศนัดสุดท้ายจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันที่ ห้า มกราคม เรื่องนี้เรายังไม่ได้รับการยืนยันจาก เอ เอฟ เอฟ อย่างเป็นทางการ คงต้องรอให้มีการส่งเอกสารหนังสืออย่างเป็นทางการมาก่อนในครั้งนี้ และเมื่อถึงตอนนั้นทางคุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนา ประธานบริษัทไทยลีกจำกัดจะมีการเรียกสมาชิกหารือกันอีกครั้ง เพื่อปรึกษาหาแนวทางร่วมกันกันอีกครั้ง ว่าจะต้องมีการปรับอย่างไร เพื่อจะให้การแข่งขันทั้งไทยลีกและก็ทีมชาติมีความลงตัวมากที่สุด แต่ว่าตอนนี้เรายังยืนยันโปรแกรมเดิมอยู่ในครั้งนี้ส่วนด้านของเรื่องของเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนผาทิตสุภพงษ์นั้น ทางโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์แล้วนะว่าตอนนี้เลขาโจยังทำหน้าที่เหมือนเดิม ส่วนการเฟ้นหาผู้ที่อยู่ในท่านนายกสมาคม ตอนนี้ท่านคงจะอยู่ดูอยู่ และคงจะมีคำตอบน่าจะภายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นอกจากนี้ทางเดอะตุ๊กโฆษกสมาคมฟุตบอลเองก็ยังกล่าวต่อถึงเรื่องการคัดเลือกกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุดอายุสามปีบอกว่าเรานั้นกำลังคัดเลือกพิจารณากันอยู่ และก็มีแคนดิเดตที่สมาคมมองไว้ ซึ่งก็มีหลายคนทั้งเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ทีมชาติอื่นๆที่มีการเข้ามาเพียบ ตอนนี้รายชื่อก็มีอย่างทางด้านของอิชิอิที่อาจจะควบก็เป็นไปได้ หรือโค้ชคนไทยที่มีความสามารถที่จะอยู่ในสายตาอย่างทางด้านของโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมือง โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ หรือว่าโค้ชเตี้ยสะสมภพประเสริฐในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ใครนะฮะ แต่ที่แน่นั้นมีเต็งๆเพียบเลย เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน โค้ชทีมชาติไทยชุดอายุสามปี มาแน่ในช่วงเดือนนี้ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์สมาคมและก็เชียร์ทีมชาติไทยชุดอายุสามปีกันต่อไปครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโทรุโอนิกิตัวเต็งคุมฟุตบอลโอลิมปิกเกมของญี่ปุ่นนะโดยโทรุโอนิกิกุนซือของคาวาซากิฟรอนตาเล่มีชื่อติดโผกลุ่มกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิกเกมโดยทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีที่ลงทำการแข่งขันในฟุตบอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันภายใต้การกุมทัพของโกโอกิวะไปไม่ถึงดวงดาวเพียงแค่รอบก่อนรองชนะเลิศเท่านั้นหลังพ่ายสเปนไปศูนย์ต่อสามซึ่งสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอฟ เอ ได้เตรียมแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนเพื่อจะให้เกิดความต่อเนื่องเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหลังจบเกมการแข่งขันในศึกโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ โดยงานนี้ตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุดเตรียมทีมสู้ศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด มีชื่อของโทรุโอนิกิกุนซือของคาวาซากิฟรอนตาเล่ถูกเลือกอยู่ในโผการคุมทัพในการที่จะเดินหน้าในการเตรียมทีมหลังจากนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสำหรับหน้าของโทรุโอนิกินะฮะผู้ฝึกสอนในวัย ห้าสิบ ปี ถือว่ามีโปรไฟล์ยอดเยี่ยมที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเพราะพาคาวาซากิฟรอนตาเล่คว้าแชมป์ทุกรายการในญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นมาแบบที่เรียกว่าราบคาบแชมป์เจลีกสี่สมัยคือแชมป์อ่าสองพันสิบเจ็ด แชมป์ สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เอ็มเพอเรอร์คัพสองสมัยปี สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบสาม แชมป์ลีกคัพหนึ่งสมัยและก็ปี สองพันสิบเก้า และก็แชมป์ซุปเปอร์คัพสามสมัยปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะโทรุโอนิกิจะเป็นคนต่อไปที่จะไปคุมทีมชาติญี่ปุ่นไปลุยโอลิมปิกเกมในช่วง สี่ ปีหน้าในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะทรูวิชั่นสนับสนุนบอลไทยถ่ายทอดสดไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ครบทุกแมตช์นะโดยการนี้มาแล้วนะฮะเมื่อทรูวิชั่นพร้อมหนุนบอลไทยคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ครบทุกแมตช์ชวนเชียร์ทีมไทยได้ทุกที่ทุกเวลาที่แอปพลิเคชัน True Vision Now ใหม่และก็ True ไอ ดี ดี Day วันที่ เก้า สิงหาคมนี้โดยทางด้านของ True Vision ผู้นำคอนเทนต์กีฬาระดับโลกย้ำความเป็น King of Sport อีกครั้งในการคว้าสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ฐานะ Official Broadcaster ให้เชียร์แบบจุใจทั้งในรูปแบบชมสดดูย้อนหลังและก็ไฮไลท์สำคัญสดครบทุกคู่รวมแล้วกว่า สองร้อยสี่สิบ แมตช์ได้แบบทุกที่ทุกเวลาตามความต้องการมาพร้อมคุณสมบัติพิเศษอย่าง Time Shift ย้อนดูช็อตที่ชอบช็อตเด็ดที่พลาดในระหว่างการถ่ายทอดสดได้เชียร์บอลด้วยความคมระดับคมชัด เอช ดี สนุกกับทัพนักพากย์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยที่แฟนบอลชาวไทยคุ้นเคยชมได้ง่ายและสะดวกผ่านแอปพลิเคชัน True Vision Now ได้บนทั้งจอสมาร์ททีวีจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอีกทั้งยังสามารถรับชมผ่าน True ไอ ดี แอปเว็บไซต์กล่อง True ไอ ดี โดยลูกค้า True และก็ ดี แท็ก ร่วมเชียร์บอลไทยแบบ Exclusive ในราคาที่เรียกว่าสุดคุ้มเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนหรือดูยาวตลอดฤดูกาลเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อที่จะไม่พลาดทุกแมตช์ทุกช็อตสำคัญเชียร์ฟุตบอลไทยประเดิมแมตช์นัดเปิดสนามวันที่ เก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะถือว่าทรูนั้นจัดการนะผมแล้วก็เรียบเรียงในการเป็นผู้ถ่ายทอดสดนะฮะ King of ฟุตบอลไทยอีกครั้งในครั้งนี้ ก็ไปสนับสนุนกันได้ครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าฟุกเปิดเผยความพร้อมของ บี จี ปทุมก่อนเกมเปิดซีซั่นในวันเสาร์นี้โดยธวัชชัยอินทรประโคนแบ็กซ้ายดาวรุ่งตัวใหม่ของ บี จี ปทุมเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาลใหม่ อัปเดตความพร้อมของทีมก่อนจะเปิดฤดูกาลในช่วงสัปดาห์นี้ยืนยันความพร้อมเล่นทุกตำแหน่งเพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับโดยเจ้าฟลุกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเผยบรรยากาศในการฝึกซ้อมกับทัพเดอะแรบบิทบอกว่าตอนนี้การฝึกซ้อมเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับอีกไม่นานฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนักเตะทุกคนในทีมก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ support ซึ่งกันและกันทุกคนคอยแนะนำกันว่าควรจะปรับตรงไหนโดยรวมตอนนี้พวกเราเองก็พร้อมแล้วครับสำหรับฤดูกาลใหม่นอกจากนี้เจ้าฟลุกที่ถูกปรับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายไปเล่นตำแหน่งปีกซ้ายในเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ผมเองก็พยายามปรับตรงจุดนี้แล้วแม้ว่าผมจะถนัดตัวรับมากกว่าแต่ก็พร้อมที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาตนเองให้กับโอกาสกับตัวเองในการที่จะลงสนามตามที่โค้ชส่งลงไปซึ่งโค้ชเทกูเองก็บอกให้ผมมั่นใจและทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมและรุ่นพี่ในทีมก็คอยแนะนำผมอยู่เสมอเพื่อจะให้ทีมสมดุลมากที่สุดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ